สวัสดีค่ะ นิชาภากุลวัฒน์ธีรโชติค่ะ ชื่อเล่นชื่อใบเตยค่ะ หัตถการที่เตยเข้ามาทำเป็นประจำนะคะ ก็จะมีซูเปอร์ออร่าค่ะ เป็นการผัดวิตามินเข้าสู่ผิวนะคะทำให้แบบผิวขาวกระจ่างใสค่ะ แล้วก็ทนแดดมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีเมนูออร่าแล้วก็ออกซิพัทค่ะ ความรู้สึกหลังทำนะคะ ผิวเตยก็จะดูแบบชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็อิ่มน้ำค่ะ แล้วก็ดูขาวกระจ่างใสขึ้นมากเลยค่ะ สิ่งที่ประทับใจเหรอคะก็จะมีการบริการค่ะ แล้วก็การเอาใจใส่ค่ะ ทั้งในเรื่องของคุณหมอนะคะ แล้วก็พนักงานค่ะ ระหว่างทำนี้ก็จะคอยถามตลอดว่าหิวน้ำไหมเจ็บตรงไหนหรือเปล่า แล้วก็ผลเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองมาใช้บริการดูค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ